สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Garena นะครับบนคอมนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเจ้ารูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับอ่าวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆล็อกอิน Garena บนคอมเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่ะมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับให้จิ้มลงไปหนึ่งทีชึบ แล้วมันก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับให้กดไปที่เปลี่ยน Avatar นะครับหรือเมนูที่สองถ้านับจากข้างล่างขึ้นมานะครับผมกดลงไปได้เลย
Okay.
ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกรูปไอคอนนะครับที่ทาง Garena เขาเตรียมไว้ให้แบบนี้นะครับผมชึบๆหรือถ้าเกิดใครมีรูปที่เตรียมมาอยู่แล้วนะครับก็ให้กดไปที่อัปโหลดนะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงจากนั้นก็กดไปที่เลือกรูปใหม่ตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการจะเอามาใช้เป็นรูปโปรไฟล์ของเราได้เลย จากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Open ครับผม ในส่วนนี้เราสามารถจัดได้นะครับว่าเราต้องการให้เขาแสดงตรงไหนเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ถ้าเกิดเราถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มบันทึกตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้นะครับหนึ่งที
Okay.
เมื่อเขาขึ้นว่าอัปโหลด Avatar สำเร็จเราก็กดปุ่มโอเคไปได้เลย ในหน้านี้ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยครับผมจากนั้นรูปโปรไฟล์ของเราที่อยู่ตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ